ถ้าคุณเบื่อหน่ายกับการเจ็บป่วยเรื้อรังมานาน หยุดกินยาก็ไม่ได้ น้ำคังเก้นอาจช่วยคุณได้ครับ กลุ่มแพทย์ชาวญี่ปุ่นเนี่ยนะครับ ยืนยันว่าน้ำคังเก้นมีประสิทธิภาพในการฟื้นฟูรักษา และดูแลป้องกันร่างกายของเรา เครื่องผลิตน้ำเพื่อสุขภาพคังเก้นนะครับ ใช้ในโรงพยาบาลญี่ปุ่นมากว่า 47 ปีครับ สามารถใช้เครื่องนี้ในบ้านในระยะเวลายาวนานได้ถึง 20 ปีด้วยกันครับ เป็นเครื่องเดียวในโลกที่ผลิตจากโรงงานที่ได้มาตรฐานเครื่องมือแพทย์ ISO 13485 นะครับ คุณจะได้พบคำตอบว่าน้ำดื่มที่ทำให้คุณและครอบครัวของคุณมีสุขภาพดีนั้นมีอยู่จริงครับ น้ำคังเก้นมี 3 คุณสมบัตินะครับ ที่ไม่มีในน้ำบรรจุขวดหรือเครื่องกรองทั่วไป คุณสมบัติข้อที่ 1 ก็คือคังเก้นมีสารต้านอนุมูลอิสระที่ถือว่าดีที่สุดนะครับทำให้คุณชะลอวัยห่างไกลโรคร้ายแรงครับ คุณสมบัติข้อที่ 2 ก็คือมีกลุ่มโมเลกุลเล็กนะครับที่ซึมเข้าสู่ร่างกายได้ดี และขับของเสียออกจากร่างกายได้ดีทำให้คุณดีท็อกซ์ได้ในทุกๆวันครับ และคุณสมบัติข้อที่ 3 คือมีค่า pH ที่เป็นด่างนะครับ ความเป็นด่างจะช่วยปรับสมดุลร่างกายที่เป็นกรดอยู่ตลอดเวลาให้กลับมามีสุขภาพดีอย่างยั่งยืนครับ ข่าวดีนะครับ ตอนนี้ KangenSiam มีโครงการตรวจเช็คสุขภาพจากน้ำดื่มประจำของคุณถึงบ้านฟรีครับ เราจะตรวจสอบคุณภาพน้ำดื่มประจำบ้านที่มาของปัญหาสุขภาพ พร้อมวิเคราะห์สุขภาพเบื้องต้นและข้อแนะนำในการดื่มน้ำที่เหมาะสมให้กับคุณครับ เราจะสาธิตคุณสมบัติน้ำเพื่อสุขภาพ และให้ข้อมูลที่ถูกต้องตามหลักวิทยาศาสตร์การแพทย์และเวชศาสตร์ชะลอวัย และสุดท้ายให้คุณได้ทดลองดื่มและใช้น้ำประเภทต่างๆ ซึ่งเครื่องนี้ผลิตน้ำได้ 5 แบบ 7 ระดับ เพื่อการมีสุขภาพที่ดีอย่างยั่งยืนทั้งครอบครัวครับ อย่าพลาดโอกาสที่จะทำให้คุณและครอบครัวมีสุขภาพที่ยั่งยืนนะครับ เงินอาจจะซื้อชีวิตไม่ได้ แต่เงินสามารถซื้อเครื่องผลิตน้ำดีๆ ได้เอาไว้ป้องกัน ดูแลสุขภาพ ไม่ให้เจ็บป่วย และห่างไกลโรคร้ายแรงครับ ถ้าคุณสนใจในโครงการเช็คสุขภาพนี้ add ไลน์ KangenSiam มี at sign ข้างหน้าด้วยนะครับ พิมพ์คำว่าเช็คสุขภาพมา แล้วเราจะได้เจอกันที่บ้านคุณแน่ ๆ นะครับ กลับมาดูแลสุขภาพของตัวเองและครอบครัวด้วยกันอีกครั้งหนึ่ง ผม CJ KangenSiam ครับ KangenSiam น้ำเปลี่ยนชีวิต แล้วพบกันที่บ้านคุณนะครับ